เคยเป็นไหม ปวดขากรรไกร ปวดหน้าหูจนอ้าปากไม่ขึ้น กินข้าวไม่ได้ เกิดจากอะไรไปดูกัน อาการที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็คือจะมีปวดหน้าหู อ้าปากไม่ขึ้น หรือว่ามีอาการปวดหัวร่วมด้วยนะคะ ในบางรายก็มีรู้สึกปวดฟันได้ สาเหตุเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากพฤติกรรมการกินนะคะ การบดเคี้ยวเนี่ยนะ ไม่ใช่เฉพาะการกินก็คือชอบเคี้ยวอาหารเหนียวๆแข็งๆเป็นประจำ อย่างเช่น พวกเนื้อเหนียวๆ หมูทอดแข็งๆ กระดูกอ่อนเม็ดมะขาม หรือว่าน้ำแข็งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อีกอันนึงที่เจอบ่อยๆก็คือนอนกัดฟัน อันที่3ก็คือมีความเครียด ไม่ใช่เครียดเฉพาะเรื่องงานนะ คนที่มาเจอครั้งล่าสุดเนี่ย คนหนึ่งก็คือสอบเพื่อที่จะเรียนต่อนะคะ ก็มีความเครียดก็เลยทำให้เผลอเคี้ยวฟันตัวเองนะคะ อีกคนนึงก็เป็นน้องมัธยมเหมือนกัน คนนี้เล่นเกมลุ้นมาก ก็คือตอนเล่นก็กัดฟันไปด้วยอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ๆก็คือปวด นอกจากความเครียดแล้วก็การเคี้ยวแล้วนะคะ ก็ยังมีการสบฟันที่ผิดปกตินะคะ อย่างเช่นคนไข้เคี้ยวข้างเดียวนะ สมมติว่าคนไข้ถนัดเคี้ยวข้างขวามากเลย เพราะว่าข้างซ้ายเนี่ยโดนถอนฟันไปหมดแล้ว หรือว่ามีฟันผุทำให้เวลาไปเคี้ยวแล้วมันเจ็บตรงเนี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เคี้ยวข้างเดิมซ้ำๆนานๆ ก็ทำให้เป็นได้นะคะ อีกอันนึงก็คือเคยอุบัติเหตุ